สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ ด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ของรัฐสภาอังกฤษนะคะ แล้วก็อลิซาเบธทาวเวอร์นะ หรือว่าบิ๊กเบนนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ที่ชมถ่ายอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นวันที่แดดดีมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สถานการณ์โควิดที่อังกฤษตอนนี้นะคะ ก็ ดีขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นนะคะท่านผู้ชมก็ประชาชนนะคะก็ ออกมานะคะ เที่ยวกันนะคะ จับจ่ายใช้สอยนะคะ ถ่ายรูปพาลูกพาเต้านะคะ มาเที่ยวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ นะบางคนก็เอ่อใส่แมสนะคะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเออ มีความกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ อย่างบางท่านที่ถามกันมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ Sea Life London Aquarium นะคะ นักท่องเที่ยวที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะท่านผู้ชม วันที่แดดดีๆนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวก เหมือนปีก่อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ ถือว่า เป็นการนะคะใช้เงินภายในประเทศนะคะ คนก็เที่ยวนะคะใกล้ๆเที่ยวในประเทศกันไปก่อนช่วงนี้นะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะณขณะนี้ก็ น้อยลงนะคะจากแต่เดิมกว่าแต่เดิม แต่ก็คงจะเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะ มาอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ถ่ายให้เห็นสวยๆ ตรงสะพานเวสต์มินสเตอร์นะคะ นี่ ตรงกันข้ามนะคะ นี่คือ รัฐสภาอังกฤษนะคะ The Parliament นะคะ แล้วตรงกันข้ามนี่ ตึกนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะจุ๊บเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือ Saint Thomas Hospital นะคะ เป็นโรงพยาบาล นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินลัดเลาะกันไปนะคะ เสียงลมนะคะอาจจะแรงนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ ดูเสาไฟนี้ดีกว่านะคะท่านผู้ชมนี่ เสาไฟที่ประดับเรียงรายนะคะ อันนี้นะคะเขียน นะปีที่สร้างนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบนะคะ หรือว่าในราวๆถ้าที่ไทยก็คือในรัชสมัยของ รัชกาลที่ห้านะคะท่านผู้ชม อ่ะ County Hall นะคะ ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะแดดดีมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนี้กันนะคะ อุโมงค์แล้วเดี๋ยวข้ามออกไปอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องขึ้นสะพานท่านผู้ชม รอดเข้าใต้อุโมงค์นี่คือเหม็นเยี่ยวมากค่ะ เหม็นเยี่ยวสุดๆนะคะ นี่นะคะ รัฐสภาอังกฤษแล้วตรงนี้ก็ โรงพยาบาลนะคะเซนต์โทมัส เห็นไหมคะว่าเราเดิน ลอดใต้สะพานมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้มีอะไร สำหรับนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมค่ะ อาจจะมาเขียนนะคะ รายชื่อของคนที่จากไปนะคะในช่วงของโควิด นะ คนรายชื่อของผู้เสียชีวิตนะคะในช่วง สถานการณ์โควิดนะคะเห็นไหมเอ่ย นะ ตรงนี้ก็มีนะคะศิลปินอ่ะ มาถ่ายงานนะคะ นี่นะคะนี่ คุณตาของใครเอ่ยชื่อสองนะ ไป นี่นะคะเพื่อนๆค่ะก็ บางคนนะคะก็เออ เขียนเพื่อรำลึกนะคะไว้อาลัยแก่ สามีแก่ภรรยานะคะหรือว่าแก่ คุณตาคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมเอ่ย ยาว ทอดไปเลยนะคะ อ่านี่ The National COVID Memorial Wall นะคะเป็น พื้นที่ที่ไว้อาลัยนะคะของชาตินะ ยาวเหยียดเสียดฟ้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า ยาวไปถึงสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แต่ฉันก็จะพาเพื่อนๆนะคะผู้ติดตาม ทุกท่านเดินลัดเลาะกันไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะได้เดินไปดูพร้อมๆกันนะคะ นี่คือกำแพงนะคะ กำแพงโควิดนะคะ กำแพงแห่งความทรงจำนะคะ หัวใจนะคะ หลายๆดวง ของคนที่ ที่มีบุคคลสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ ในครอบครัว เอ่อ เป็นภาษาต่างประเทศก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ เยอะมากค่ะ ยอดจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ ในสหราชอาณาจักรช่วง วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะคะท่านผู้ชม หัวใจดวงเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งยาวมากค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
I told you. Yeah, no.